ครับผมนายเสือแฉงยศในสงนะครับ
ฉันนางสาวพัชรีคำแสงใสค่ะ
ครับวันนี้นะครับผมก็ได้มานัดเพื่อนๆในการที่จะทำอะไรนะครับ
เราจะมาบอกกันนะคะว่าเพื่อนในห้องของเราเนี่ยสองห้องชอบรุ่นพี่คนไหนมากที่สุดค่ะเพราะเราจะมีวางรุ่นพี่กันสองคน
ในงานนี้ยังครับ
Vintage Night Goodbye Senior ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับรางวัลของเราก็มีอยู่สองรางวัลด้วยกันคือ
หนึ่งรุ่นพี่ในดวงใจค่ะสำหรับสอง Senior Popular Vote ค่ะค่ะสำหรับกติกาในการโหวตรุ่นพี่ในดวงใจของเราในวันนี้นะคะก็คือเราจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะทำให้เพื่อนๆทุกคนยกมือขึ้นเสนอชื่อพี่ที่เขาที่เขาชอบที่สุดนะคะ เสียงหนึ่ง เสียงเดียวก็คือได้คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่สามารถได้สองเสียงได้ค่ะ ค่ะถ้างั้นแล้วก็ถามเพื่อนๆกันเลย
ไปครับ
ค่ะเราไปสู่กลุ่มต่อไปกันเลยนะคะตามมา
ครับผมชอบพี่คนไหนครับ
อ่าผมชอบพี่เอครับผม พี่เอครับ
พี่เอกแล้วครับ
พี่เอเหมือนกันครับ
เอเหมือนกันครับ
เอ่อพี่เอครับ
ครับ
ขอสามคำให้พี่เอนะคะทำไมกลุ่มนี้เลือกพี่เอจังเลยคะขอสามคำให้พี่เอค่ะ
พี่เอรักทุกคนครับ
รักทุกคน
น่ารักมากครับ
น่ารักมากค่ะ
ไหนครับ
พี่เชงค่ะ
ครับ
ไม่เชียร์ พี่เอค่ะ พี่มาร์คค่ะ พี่เจค่ะ
ชอบพี่คนไหนคะ
พี่รหัสครับพี่เชงครับ
พี่เชงเป็นพี่รหัสของคนนี้ค่ะ ชอบพี่คนไหนคะ
พี่เชงค่ะ
พี่เชงค่ะ
พี่เชงครับ ชอบพี่เค้กครับ ครับ ชอบพี่
นะคะ
ชอบพี่มาร์คค่ะ
พี่มาค่ะ คนไหนคะ
พี่มาร์คค่ะ
พี่มาอีกแล้วค่ะคนไหนคะ
พี่เชงค่ะ
พี่เชงค่ะ
พี่มาร์คค่ะ
พี่มาอีกแล้วค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิ๊บค่ะ
ครับกิ๊กเอ่อชอบพี่คนไหนมากที่สุด
ก็ ไม่ค่อยชอบนะคะแต่ปลื้มพี่เจค่ะ
เอ่อชอบพี่คนไหนครับ
พี่มาร์คค่ะ พี่มาร์คค่ะ พี่เชงนะคะ สามคำนะคะ น่ากินค่ะ พี่เชงนะคะ ขอสามคำนะคะ พี่หามากค่ะ
พี่เชงค่ะดวงใจเลยค่ะ
พี่เชงค่ะ พี่มาร์คค่ะ
ชอบพี่เอเพราะว่าพี่เอน่ารักไม่เหมือนคนอื่นครับ น่ารักมาก
พี่คนไหนคะรุ่นพี่อะค่ะ
พี่
ค่ะ
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ในดวงใจนะคะ
พี่ดวงใจผมชอบพี่ซันต้า ซันต้าห้องหนึ่งไทยแบบเด็ด
ค่ะสำหรับรางวัลแรกนะคะรางวัลรุ่นพี่ในดวงใจนะคะ ก็คือ